ในโลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคมากมาย ที่เรา ไม่เคยที่จะรู้มาก่อน เชื้อโรคนี้ มันทำให้ทุกคน เปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่ หิวกระหายเลือดเนื้อ และผมก็ไม่รู้ว่าเชื้อไวรัสพวกนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มัน ได้เกิดขึ้นแล้ว เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันกับเหล่าซอมบี้ในโหมด hardcore ผมจะตายไม่ได้